พี่ฝนไม่ถามแนวว่าศูนย์ฟอร์ดของเฮาอ่ะเรื่องการบริการเซอร์วิสครบวงจรบ่
ครบวงจรเลยทั้งศูนย์บริการนะคะฝ่ายขายอูสีนะคะ ก็คือมีครบวงจรเลยลูกค้ามาหมองนี่มองเดียวคือ
ค่ะ แม่นบ่
จบเลย
เอาง่ายๆเลย ครบจบที่ฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่ปทุมธานี
แมนแมนค่ะ
บอกเลยเนาะ
บอกเลย หรือว่า
ผู้ใดอยากออกรถล่ะ
ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดล่ะน้องไม้
อุ้ยต่างจังหวัดบ่ต้องห่วงเฮามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงที่เลยนะคะ
อ่ แล้วจองออนไลน์ล่ะ
ตอนนี้ปลอดภัย100%ค่ะเพราะว่าของเฮานะคะ
อ่า
จองผ่าน Ford Auto Gallery ปทุมธานีเข้าบัญชี Ford นะคะ
แมน
ตัวนี้สามารถตรวจสอบได้นะคะ
แมนค่ะ
ทุกกรณีแน่นอนค่ะ
แมนค่ะ ก็คือโอนเข้าบริษัทเลยนะคะบ่ต้องห่วงว่าสิโอนเข้าเซลล์คือไว้ใจได้แมนข้อเสนอทุกเงื่อนไขนะคะ
ค่ะ แมนบอ
ก็คือว่าเฮาให้แล้วเฮาก็แต่งเต็มแบบนี้ให้เลย ไม่มีว่าจะมาเก็บเพิ่มวันรับรถนะ
แมนบอพี่ฝน
แมนค่ะ
คุยจบก็คือจบ
ก็คือจบเลยค่ะ
โอเคเนาะ
ถ้าสั่นลูกค้าอยากฮู้โปรโมชั่นนะคะดีๆ
ค่ะ
อยากจะฟรีดาวน์หรืออยากจะได้ชุดแต่งส่วนลดแบบนี้ก็
ค่ะ
ทักเข้ามาถามทีมงานฟอร์ดปทุมบีซีได้เลยสำหรับมื้อนี้เฮาก็ต้องสิขอโตล่าแล้วเนาะน้องไม้ค่ะ
แม่นบอโอเค
มื้อนี้เฮาก็ขอโตล่าแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา ย